สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูทุเรียนไม่มีระบบน้ำนะครับ ทุเรียนตามธรรมชาติ งบน้อย ระบบน้ำไม่มี แต่ช่วงแล้งก็อาศัยน้ำหยดช่วยครับ เป็นแกลลอน 5 ลิตร แต่ถ้าให้ดีก็ 20 ลิตรไปเลย ปล่อยหญ้ารกๆ หน้าแล้ง <coughs> ดินก็ประมาณนี้ครับ ก็ดินร่วนซุยดีอยู่ แต่ว่าถ้าแล้งเป็นพวกเหมือนกรวด เหมือนดินปนทรายนะครับ จะพามาดู อันนี้ก็สวยประมาณหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน นี่ครับ ดินเป็นอย่างนี้ เป็นดินหิน ถ้าแล้งก็คือ ถ้าฝนไม่ตกก็คือแห้งเลยนี่ ไม่ตก 2-3 วันแล้ว ก็จะชื้นอยู่นิดนึง นี่ครับ อยู่นี่ไม่มีระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำไม่มี อาศัยน้ำหยดช่วย อันนี้สายเป็นสายน้ำ สายไว้ฉีดยา ระบายน้ำฉีดยา นี่ครับ ต้นเล็ก เป็นต้นใหญ่ก็ เมื่อก่อนจะปลูกง่ายนะครับ ฝนตกดี เดี๋ยวนี้ก็จะยากหน่อย บางทีก็แล้ง บางทีก็ตก ปีนี้ตกดีก็เลยดูดีหน่อยครับ ยอดกำลังมา ผมไม่ได้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆ ประมาณ 10 วัน 10 กว่าวัน โตขึ้นเยอะเลย ใส่ปุ๋ยไปสองรอบ นี่จะมาใส่ด้วย ใส่อีก แล้วจะฉีดยา นี่ผมมาฉีดไม่ทันอีกแล้ว ยอดนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ อัดยาแรงๆ ไปเลย โอเมกับเลมด้าครับ ระบบน้ำไม่มี อันนี้ก็แตกแขนงไว้เหมือนจะออกดอกเลยนะครับ ต้นเล็ก ต้นใหญ่ อันนี้พวกต้นเล็กก็คือผมปลูกแซม <coughs> เป็น เพราะถ้าต้นใหญ่ตายเราก็เลยปลูกแซม อันนี้มีลูก มีลูกด้วย ต้นใหญ่นี่มีลูกมีดอก หลายรุ่นเลย ทำยากครับปีนี้ ตอนเขาให้ติดลูกไม่ติดครับ อันนี้ก็เคยเป็นท็อป ทาหายแล้ว รักษาหายแล้ว ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะฉีดยาเต็มตัวนี้ พามาดูครับ นี่ฉีดยอดกำลังฉีด ผมฉีดไป10 วันแล้ว แต่ตอนนั้นยอดยังไม่มาขนาดนี้ เท่านี้กำลังฉีดเลยครับ อยู่เลยครับถ้าฉีดช่วงนี้ พามาดูครับ ยาที่ผมฉีด นี่ครับ เลมด้า โอเมครับ ตัวนี้ก็ ผมใส่ไป150อันนี้150หรือ200ก็ได้ครับ แลมด้าจะ200หรือ150ก็ได้อันนี้ก็150แล้วกันครับตัวนี้แหละโอเม ตัวนี้ก็คือน็อกแมลง เพลี้ยแมลงตัวนี้ก็ เป็นไล่ กลิ่นมันเหม็น ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ